จู่ๆก็กลายเป็นประเด็นให้ถกสนั่นในโลกโซเชียลค่ะ ว่าเหตุใดนะคะสลิปการโอนเงินของคุณปอย ตรีชฎา หงษ์หยกนะคะถึงใช้คำนำหน้าว่าคุณ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะคะเกิดจากที่ปอยค่ะได้ร่วมโอนเงินสนับสนุนค่าอาหารให้กับน้องบี-บลูนะคะนกที่คุณฟิล์ม มิสทิฟฟานี่ได้เลี้ยงเอาไว้ พร้อมกับอวยยศขอบคุณสาวปอยกันยาวเหยียดนะคะทว่าชาวเน็ตกลับโฟกัสผิดจุดค่ะ เมื่อเห็นคำนำหน้าชื่อของทั้งสองคนนะคะโดยคำนำหน้าของคุณปอยค่ะ คือคำว่าคุณตรีชฎาหงษ์หยกนะคะ ส่วนคำนำหน้าของคุณฟิล์มนะคะก็คือนายค่ะ จนเกิดกระแสวิจารณ์ค่ะสงสัยกันอย่างหนักเลยว่าเหตุใดคำนำหน้าของทั้งคู่จึงแตกต่างกัน ล่าสุดนะคะได้กลายเป็นประเด็นถกสนั่นนะคะเมื่อทางด้านของคุณมีมี่ เทาค่ะ ได้มีการออกมาตั้งคำถามว่าคำว่าคุณเนี่ยใช้ได้บางคนหรือว่าใช้กับทุกคนได้ และยืนยันนะคะว่าตัวเองไม่ได้มีปัญหาอะไรใดๆกับทั้งพี่ฟิล์มหรือว่าพี่ปอย รักทั้งคู่แต่ว่าไม่เห็นด้วยกับความไม่เท่าเทียมนะคะที่สามารถใช้คุณได้เพียงบางคนเท่านั้น โดยได้โพสต์ภาพสลิปดังกล่าวนะคะพร้อมกับระบุว่าอยากให้ธนาคารต้นสังกัดออกมาอธิบายเรื่องความไม่เท่าเทียมนี้คำว่าคุณใช้ได้บางคนหรือใช้ได้ทุกคน พร้อมกับเสริมว่าปลอไม่ได้มีปัญหาใดๆกับพี่ฟิล์มหรือว่าพี่ปอยนะคะ รักทั้งคู่ แต่ไม่เห็นด้วยกับความไม่เท่าเทียมหรือเลือกปฏิบัติ งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตประหลาดใจนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันยกใหญ่ค่ะ เพราะว่าไม่เคยเห็นหลักฐานการโอนเงิน ที่มีการใช้คำนำหน้าในลักษณะนี้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งคอมเมนต์บางส่วนนะคะก็กดดันให้คุณปอย ตรีชฎาออกมาชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้น เพื่อคลายข้อสงสัยของชาวเน็ต และวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะคะอย่างธนาคารต้นสังกัดออกมาอธิบายโดยด่วนอย่างไรก็ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะคุณปอย ตรีชฎาก็ยังไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวใดๆเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวนี้นะคะก่อนที่ต่อมาค่ะคนสนิทของคุณปอยเนี่ยจะมีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะและโพสต์ข้อความระบุว่าประเด็นเรื่องคำนำหน้าไม่อยากให้ทุกคนตื่นเต้นไปมากกว่านี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยตอนกรอกเอกสารสมัครเราสามารถติ๊กคำนำหน้าได้เลยจะให้ระบุไหมว่าเป็นเพศอะไรแค่นั้นเองค่ะง่ายๆแต่เห็นหลายคนพยายามส่งข้อความหาธนาคารและต้องการหาความจริง ความจริงอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ เพราะว่าตอนที่น้องเขาได้ใช้เป็นคุณเนี่ยน้องยังโทรมาอวดอยู่เลย เพราะฉะนั้นใครอยากจะใช้คุณให้ขอตอนกรอกใบสมัครได้เลยค่ะ เป็นห่วงสุขภาพทุกคนนะคะ ตอนนี้ได้บอกต้นโพสต์ไปแล้วว่าตื่นมาแล้วคุยกัน แล้วเดี๋ยวจะให้ปอยโทรหาด้วยค่ะ ส่วนตอนนี้พี่ปอยกำลังโทรหาธนาคารให้ออกมาชี้แจงและอธิบายแนวทางของการกรอกข้อมูล เพื่อเป็นประโยชน์ของน้องๆและเพื่อนๆต่อไปค่ะ ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ตอนนี้ฝนตกหนักเลย ก่อนที่ต่อมาค่ะจะโพสต์ข้อความอีกโพสต์ว่าทุกคนรอธนาคารออกมาแถลงนะคะ คุณจะได้เป็นคุณอย่างสมใจค่ะ ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากโลกโซเชียลรอคอยให้ทางธนาคารนะคะออกมาชี้แจง ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรคงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะครับ